รู้หรือไม่ว่าอาณาจักรไทยนั้นมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาฟังกันค่ะ วันที่ 6 เมษายน 2564 คือวันที่ราชวงศ์จักรีมีอายุยืนยาวมาถึง 239 ปี สร้างบ้านเมืองร่มเย็นและสงบสุขที่สุดในภูมิภาค ตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์กษัตริย์ของคนเผ่าไทย รวบรวมผู้คนสร้างราชอาณาจักรแห่งนี้ขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1792 และยืนยงตลอดมาโดยมีราชวงศ์ปกครองจนถึงปัจจุบัน ก่อนหน้านั้น หลักฐานจากศิลาจารึกกล่าวว่ามีเมืองสุโขทัยมาก่อน อาณาจักรสุโขทัยหรือหัวเมืองเหนือพุทธศักราช 1792 ถึง 1981 เป็นรัฐในอดีตรัฐหนึ่ง ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม สถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 ในฐานะสถานีการค้าของรัฐละโว้ หลังจากนั้นราวปีพุทธศักราช 1792 พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองได้ร่วมกัน กระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาดโขลนลำพงเป็นผลสำเร็จ และได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ เป็นปฐมกษัตริย์ในราชวงศ์พระร่วง มีกรุงสุโขทัยเป็นเมืองหลวง และมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ และเพิ่มถึงขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก่อนจะค่อยๆตกต่ำ และประสบปัญหาทั้งจากปัญหาภายนอกและภายใน จนต่อมาถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาไปในที่สุด กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี 120 ปี มีกษัตริย์ปกครอง 9 พระองค์อยู่ในราชวงศ์พระร่วงทั้งหมด ก่อนจะเข้ารวมกับกรุงศรีอยุธยาในพุทธศักราช 1912 กรุงศรีอยุธยาหรืออาณาจักรอยุธยา เป็นอาณาจักรของชนชาติไทยสยามหรือไทยภาคกลางในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงพุทธศักราช 1893 ถึงพุทธศักราช 2310 มีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางอำนาจหรือราชธานี ทั้งยังมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับหลายชาติ จนถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการค้าในระดับนานาชาติ เช่นจีน เวียดนาม อินเดีย ญี่ปุ่น เปอร์เซีย รวมทั้งชาติตะวันตก เช่น โปรตุเกส สเปน เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ และฝรั่งเศส ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเคยสามารถขยายอาณาเขตประเทศราชถึงรัฐชานของพม่า อาณาจักรล้านนามณฑลยูนนาน อาณาจักรล้านช้าง อาณาจักรขอม และคาบสมุทรมลายูในปัจจุบัน กรุงศรีอยุธยาสถาปนาขึ้นในพุทธศักราช 1894 โดยพระเจ้าอู่ทอง เป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์อู่ทอง เป็นราชธานี 417 ปี มีกษัตริย์ปกครอง 33 พระองค์ ไม่นับขุนวรวงศาธิราช และอยู่ใน 5 ราชวงศ์คือ 1. ราชวงศ์อู่ทอง มีกษัตริย์ 3 พระองค์ ครองราชย์รวมกันยาวนาน 41 ปี 2. ราชวงศ์สุพรรณภูมิ มีกษัตริย์ 13 พระองค์ ครองราชย์รวมกันยาวนาน 178 ปี 3. ราชวงศ์สุโขทัย มีกษัตริย์ 7 พระองค์ครองราชย์รวมกันยาวนาน 61 ปี 4. ราชวงศ์ปราสาททอง มีกษัตริย์ 4 พระองค์ครองราชย์รวมกันยาวนาน 58 ปี และ 5. ราชวงศ์บ้านพลูหลวง มีกษัตริย์ 6 พระองค์ครองราชย์รวมกันยาวนาน 79 ปี อาณาจักรธนบุรีเป็นอาณาจักรที่มีระยะเวลาสั้นที่สุดของไทย คือระหว่างพุทธศักราช 2310 ถึง 2325 ระยะเวลา 15 ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียว คือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ภายหลังอาณาจักรอยุธยาล่มสลายไปพร้อมกับการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทว่าในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ และทรงย้ายเมืองหลวงไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือ กรุงเทพมหานครในปัจจุบัน อาณาจักรรัตนโกสินทร์ ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นราชอาณาจักรสยามตั้งแต่พุทธศักราช 2398 เป็นราชอาณาจักรของไทย เริ่มตั้งแต่การย้ายเมืองหลวงจากฝั่งกรุงธนบุรีมายังกรุงเทพมหานคร ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ครึ่งแรกของสมัยนี้เป็นการเพิ่มพูนอำนาจของอาณาจักร ถูกขัดจังหวะด้วยความขัดแย้งเป็นระยะกับพม่า เวียดนามและลาว ส่วนครึ่งหลังนั้นเป็นการเผชิญกับประเทศเจ้าอาณานิคม อังกฤษและฝรั่งเศส จนทำให้ไทยเป็นเพียงประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมของตะวันตก ผลกระทบจากภัยคุกคามนั้นทำให้อาณาจักรพัฒนาไปสู่รัฐชาติสมัยใหม่ที่รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง โดยมีพรมแดนที่กำหนดร่วมกับชาติตะวันตก สมัยนี้มีพัฒนาการทางเศรษฐกิจและสังคมที่สำคัญ ด้วยการเพิ่มการค้ากับต่างประเทศ การเลิกทาส และการขยายการศึกษาแก่ชนชั้นกลางที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ไม่มีการปฏิรูปทางการเมืองอย่างแท้จริง กระทั่งระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ถูกแทนที่ด้วยระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญในการปฏิวัติสยาม พุทธศักราช 2475 ชื่อรัตนโกสินทร์ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน แต่บทความนี้จะกล่าวถึงเหตุการณ์จนถึงพุทธศักราช 2475 เท่านั้น กรุงรัตนโกสินทร์มีกษัตริย์ปกครอง 10 พระองค์อยู่ในราชวงศ์เดียว คือราชวงศ์จักรี ราชวงศ์จักรีแม้จะห่างไกลจากราชวงศ์พระร่วงมาเป็นเวลาหลายร้อยปี แต่ก็มีหลักฐานว่าสืบเชื้อสายถึงกันที่ทราบกันแล้วว่า สมเด็จพระมหาธรรมราชาและพระราชโอรสอีกสองพระองค์ ที่ครองราชย์ต่อมาคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสอยู่ในราชวงศ์สุโขทัยที่สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์พระร่วง พระราชธิดาองค์หนึ่งของสมเด็จพระเอกาทศรสได้สมรสกับพระยารามขุนนางเชื้อสายมอญลูกศิษย์พระมหาเถรคันฉ่องที่อพยพติดตามสมเด็จพระนเรศวรเข้ามาเมื่อครั้งประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง มีธิดาปรากฏชื่อเป็นที่รู้จักกันทั่วไปคือหม่อมบัว ซึ่งได้รับโปรดเกล้าเป็นพระองค์เจ้ากรมพระเทพามาตย์พระนมของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเป็นที่รู้จักกันดีในนาม เจ้าแม่วัดดุสิต หม่อมบัวสมรสกับหม่อมเจ้าเจิดอำไพ มีบุตรธิดา3คน คือเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก แม่ทัพเอกของสมเด็จพระนารายณ์ เจ้าพระยาโกษาธิบดีปานราชทูตของสมเด็จพระนารายณ์ และท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมของสมเด็จพระนารายณ์ เจ้าพระยาโกษาปาน มีบุตรชื่อขุนทองรับราชการในแผ่นดินสมเด็จพระสรรเพชญที่8 หรือพระเจ้าเสือได้เป็นพระอัสดาเรืองเดช ตำแหน่งสุดท้ายได้เป็นเจ้าพระยาวรวงศาธิราชเสนาบดีคลัง เจ้าพระยาวรวงศาธิราช มีบุตรชายชื่อทองคำรับราชการกับเจ้าฟ้าเพชร กรมพระราชวังบวร มีตำแหน่งเป็นจมื่นมหาสนิท และได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่หมู่บ้านสแกกรังเมืองอุทัยธานี เพื่อรวบรวมสิ่งของสำหรับกองทัพเช่นช้างข้าวและไพร่พลให้กรมพระราชวังบวร ในระหว่างที่อยู่หมู่บ้านสแกกรังนี้ ภรรยาของจมื่นมหาสนิทได้คลอดบุตรเป็นชายให้ชื่อว่าทองดี ครั้นปีพุทธศักราช 2251 กรมพระราชวังบวรได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ จมื่นมหาสนิทได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยาราชนุกูล ปลัดทูลฉลองกรมมหาดไทย จึงย้ายครอบครัวกลับมาอยู่กรุงศรีอยุธยา และเมื่อทองดีมีอายุเข้ารับราชการได้ จึงได้รับโปรดเกล้าเป็นหลวงพิพิธอักษรสังกัดกรมมหาดไทย จนได้เลื่อนขึ้นเป็นพระอักษรสุนทรเสมียนตรากรมมหาดไทย ในขณะเป็นหลวงพิพิธอักษรนั้น ทองดีได้สมรสกับดาวเรือง หลานสาวของเจ้าพระยาอภัยราชาสมุหานายก มีบุตรสาวคนแรกชื่อสา บุตรคนที่สองเป็นชายชื่อราม คนที่สามเป็นหญิงชื่อแก้ว คนที่สี่เป็นชายชื่อทองด้วง และคนที่ห้าเป็นชายชื่อบุญมา ทองด้วงก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระปฐมบรมราชวงศ์จักรีและพระผู้สถาปนากรุงเทพมหานคร พระองค์จึงสืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาโกษาปาน และสืบสาวย้อนไปถึงเจ้าแม่วัดดุสิต สมเด็จพระเอกาทศรสแห่งราชวงศ์สุโขทัยและราชวงศ์พระร่วงแห่งราชอาณาจักรไทย ทรงยึดมั่นในระบอบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมาตั้งแต่พุทธศักราช 792 ที่สถาปนากรุงสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 771 ปี และทรงทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลัก จึงทำให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอด แม้ในยามเกิดวิกฤตจากการล่าอาณานิคม ก็ทรงนำชาติรอดปลอดภัยมาได้อย่างมหัศจรรย์ ในขณะที่ประเทศรอบด้านต้องสูญเสียเอกราช ถูกปล้นทรัพย์สมบัติของชาติและทรัพยากรของประเทศไป ต่างตกอยู่ในความยากจนข้นแค้นประชาชนจึงพร้อมใจกันถวายความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และนี่ก็คือราชอาณาจักรของไทยที่สืบมาตั้งแต่อดีตกาลจนถึงอาณาจักรไทยในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งยังดำรงอยู่ในราชวงศ์จักรีของไทยต่อไป